กัดนะครับ ไป ปล่อยหรือเปล่าไม่รู้นะยังกัดอยู่ไป อ้าวกัดนะครับ ไปแล้วนะครับ ส่งสายหน่อยนึงนะ พร้อมแล้วก็ เดี๋ยวเข้าตอเดี๋ยวเข้าหินนะครับ สวัสดีครับ คลองสายไหมนะครับ เซียวพริ้วนะครับ ชง สีขาว เท็กซัสริกนะครับ เดี๋ยวลองดูจะมีตัวเปล่า
อยู่ใกล้โรงน้ำแข็งนะครับ พอดีว่าเขาปั่นน้ำแข็งพอดีครับ เสียงก็อาจจะรบกวนหน่อยนะครับ
ตรงนี้เดี๋ยวลองสัก 4-5 ไม้นะฮะลองดู เห็นมันมีตัวขึ้นอยู่นะฮะ
ลูกปลาลอยเยอะมากครับผม เดี๋ยวจะย้ายหมายนะครับผม รอรับชมต่อครับ
ลุยต่อครับ ตรงนี้ยังไม่เคยลองนะ
หมายนี้อยู่ตรงเส้นลำลูกกานะครับผม ประมาณคลอง2นะครับ ก็เป็นหมายใหม่ยังไม่เคยลองเหมือนกันนะครับ พอดีขับรถผ่านแล้วเห็นพอดี เสียงอาจจะรบกวนสักหน่อยนะครับ เพราะว่าอยู่ติดถนนมากเลยนะครับผม แล้วก็รถใหญ่เยอะมากนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม เหมือนมีตัวกัดนะครับผม แต่ว่าเงียบครับ ไม่มีฟองสายไม่วิ่งครับ อาจจะเป็นกิ่งไม้ก็ได้ครับ
กัดนะครับ ไป ปล่อยเปล่าไม่รู้นะยังกัดอยู่ไป มาแล้วนะครับแต้มแรก ว้าว เรียบร้อยนะครับ เสียงผิวนะครับ สีขาว คันปิ้นดิเลกสตรีม
เวท 2-8 นะครับ
มาแล้วนะครับแต้มแรกของวันนี้นะฮะ เสียงผิวนะครับผม สีขาวนะฮะ ตกกับเท็กซัสนะครับผม เหยื่อชงนะครับผม มาแล้วครับแต้มแรก ดูกันต่อนะครับว่าจะได้กี่แต้มวันนี้นะครับผม
ครับ สำหรับสายที่ใช้วันนี้เป็น PE 0.8 นะครับผม สายช็อคหน้าก็ 20 ปอนด์ครับ
อ้าวกัดนะครับ ไปแล้วนะครับ ส่งสายหน่อยนึงนะ พร้อมแล้วก็ เดี๋ยวเข้าตอเดี๋ยวเข้าหินนะครับ แต้มที่2มาแล้วนะครับ สายเดิมนะครับ ไซส์กำลังดีนะฮะ2 ขีดได้นะฮะ โอเค นี่นะฮะ เสียงพิ้วนะครับ สีขาว เท็กซัสนะครับผม ปินดิเรกสตรีม กับปลาช่อน ธรรมชาติ ลุยต่อครับ ลุยต่อครับเมื่อกี้กล้องถ่ายไม่ทันนะครับได้ไซส์มินิมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นช่อนป๊อกนะฮะก็ ยังใช้ได้อยู่นะครับเหยื่อ ลุยกันต่อครับคลองเดียวเนี่ยครับยังไปถึงไหนเลย เฮ้ยโอ้โหขาดเลยนะครับ โอ้ใหญ่แน่เลยเนี่ย โอ้โหไปแล้วนะครับ โอ้โห เซ็งเลยฮะ โอ้ขาดนะครับ เอาเหยื่อผมไปกินแล้วนะฮะ ผมต้องรีบวัดนะครับเพราะว่ามันจะเข้าเสานะครับเป็นเสาเหล็กนะฮะ ว้าเอาใหม่เอาใหม่
ครับผมสำหรับวันนี้ก็นะฮะ โอเคนะครับผมสำหรับ ออกมาเหยื่อชงนะครับตอนแรกนี่ก็ เล่น Texas rig นะครับเป็นเหยื่อ เสียงพิ้วนะครับเซียวพิ้ว จากนั้นก็ ขาดนะครับผมน่าจะตัวใหญ่อยู่นะเพราะว่า หรือไม่ก็โดนตอนะครับผมสันนิษฐานอยู่2อย่างนะครับเพราะว่าผมอะส่งแป๊บเดียวเพราะว่ากลัวว่ามันจะเข้าตอเหล็กนะฮะ แล้ววัดเลยนะครับก็ขาดเลยนะครับขาดตรงรอยต่อช็อคพอดีเลยนะครับ น่าจะตรงนั้นนะหรือไม่ก็ตรงที่มันเป็นรอยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ผลงานนะครับ3แต้มนะครับผม 3 แต้มนะฮะก็ ฝากกันด้วยนะครับ สำหรับช่องน้าติง ตลิ่งลั่นนะครับผม เหยื่อชงนะครับผมเหยื่อยางนะฮะ ก็ทั้งสลาตันทั้งเซียวพริ้วนะครับก็ วันนี้ตก แบบเท็กซัสนะครับผมแล้วก็เจลิกนะครับ แต่ก็พอได้ผลงานนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวลากันไปด้วยเท่านี้นะครับ บรรยากาศคลองธรรมชาตินะครับผม ฝากช่องน้าติงด้วยนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับแล้วพบกับช่องน้าติง ตลิ่งลั่นโอกาสหน้าครับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ ชง